สวัสดีค่ะ นี่นะคะจะมา present เรื่องทวีปนิวซีแลนด์ด้านการเมืองและการปกครองและการวัฒนธรรม
พัฒนาการเศรษฐกิจ
และด้านสังคม
ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอด้านการเมืองและการปกครอง หลังสนธิสัญญาไวตังกิ อังกฤษตั้งถิ่นฐานในนิวซีแลนด์มากขึ้น และพยายามยึดที่ดินของชาวเมารี จนเกิดสงครามยืดเยื้อราวสิบปี สิ้นยาวสิบปี สุดท้ายชาวเมารีแพ้และยุติการสู้รบ ต่อมาใน คศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นิวซีแลนด์สิ้นสุดสภาพอาณานิคม ได้สิทธิปกครองตนเองและเป็นประเทศหนึ่งในเครือจักรภพอังกฤษค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องการเมืองและการปกครอง นิวซีแลนด์เป็นประเทศเอกราชในเครือจักรอังกฤษ มีสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์สามเป็นประมุข โดยมีผู้สำเร็จพระราชการเป็นผู้แทนพระองค์ การปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบสภาเดียว สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งทำหน้าที่ทำฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารคือ คณะรัฐมนตรีจากพรรคเสียงข้างมากในสภา และฝ่ายตุลาการมีศาลยุติธรรมให้ประชาชนฟ้องร้องขอความเป็นธรรมได้
สวัสดีค่ะ นำเสนอด้านพัฒนาสังคมและวัฒนธรรม นิวซีแลนด์มีลักษณะทางวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกับประเทศออสเตรเลีย คือมีลักษณะวัฒนธรรมแบบตะวันตก เนื่องจากกลุ่มคนที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานเป็นชาวตะวันตก ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มชนพื้นเมืองที่มีวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิตเป็นของตนเอง และปรับให้เข้ากันกับวัฒนธรรมใหม่ได้อย่างกลมกลืน ประชากรของนิวซีแลนด์ประกอบด้วยพวกผิวขาว ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของนิวซีแลนด์ รองลงมาเป็นชาวเมารี ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่อพยพมาจากหมู่เกาะโปลินีเซีย นอกนั้นเป็นชาว เป็นชาวเกาะแปซิฟิกใต้ ชาวเอเชีย และชนชาติอื่นๆค่ะ นิวซีแลนด์ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ ส่วนด้านศาสนา ประชากรส่วนใหญ่ของนิวซีแลนด์นับถือคริสตศาสนา นอกนั้นนับถือศาสนาอื่นๆ เช่น ศาสนาอิสลาม พระพุทธศาสนา และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งแต่ละศาสนาจะมีศาสนสถานสำหรับบูชา และประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของตนเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอด้านเศรษฐกิจกันนะคะ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง นิวซีแลนด์ได้พัฒนาการด้านอุตสาหกรรมอย่างจริงจังพัฒนา จากกระแสน้ำได้ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมมากขึ้น มีการตั้งโรงงาน ลงทุนเหล็กและเหล็กกล้าส่วนอุตสาหกรรมทางการท่องเที่ยวได้รับการส่งเสริมอย่างกว้างขวาง เศรษฐกิจของนิวซีแลนด์นอกจากขึ้นอยู่ กับการเกษตรและอุตสาหกรรมแล้วยังขึ้นอยู่กับการค้า เนื่องจาก เนื่องจากประเทศนิวซีแลนด์มีผลผลิตจากการเลี้ยงสัตว์เกิน ความต้องการบริโภคในประเทศมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอด้าน พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ นิวซีแลนด์เป็นประเทศเศรษเกษตรกรรม รายได้ส่วนใหญ่ของประเทศจึงมาจากการประกอบอาชีพการเกษตร การเพาะปลูก และการเลี้ยงสัตว์ การเพาะปลูกนิวซีแลนด์เป็นประเทศหนึ่งที่มีการใช้วิทยาการและ เครื่องมือ เครื่องมือ ทันสมัย เข้ามาช่วย ขอบคุณค่ะ
เราขอจบการเสนอแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ เพื่อนค่ะเข้าห้องค่ะที่รัก
น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่ฟลัก